ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะค่ะ ก็ดีใจที่คุณมนพมาช่วยสอนปฐมวัย แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เป็นไปได้ก็อยากให้สอนต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็ขอให้คุณมนพมีความสุข ในวัยที่ยังไม่ชราแต่อยากชรา อยากจะไปอยู่กับลูกกับหลานคุณมนพก็เลยจะทิ้งพวกเราไปแล้ว ถ้ายังไงก็คิดถึงทุกๆคนให้มากๆ จะได้เสียดายที่ตัวเอง early ไป แล้วก็ เสียดายที่ต้องไปอยู่แบบคนแก่เหงาๆคนเดียว เอ๊ะไม่อาจจะไม่คนเดียวแต่ก็เหงา เพราะว่าไม่มีพวกเราแล้ว ไม่มีเด็กๆที่คอย วุ่นวายกับคุณครูมนพ แล้วก็ ไม่มีใครคอยแซวคุณมนพแล้วด้วย <laughs> เหมือนกับที่เคยเป็นคุณมนพก็จะเหงาเหงาเสร็จแล้วก็จะแก่ <laughs> แก่ไปแล้วเสร็จแล้วจะยังไงต่ออ่ะพอแก่ก็ไม่ดีแล้ว <laughs> อย่างแรก แล้วก็เดี๋ยวครูไวก็จะทิ้งครูมนพมาโรงเรียนครูมนพก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวทุกวันทุกวัน ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน พี่ขวัญฝาก บอกคุณมนพด้วยว่า คุณมนพสอนดีแล้วก็ มีความตั้งใจมากในการสอนเด็กแล้วก็ อยากให้คุณมนพสอนต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้ววันไหนอยากจะมาสอนก็มาได้เลยรออยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ ก้อยก็ <laughs> ขออวยพรให้ครูมนพอะค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่ามี สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ทุกอย่างก็จะมีความสุขค่ะ
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาวัตรีให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่าบอกความหมาย ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย เกียรติกำจายที่สร้างไว้มิลืมเลือน แด่คุณครูมานพ เสงี่ยมสุนทร คุณครูมนพได้ early แล้ว โรงเรียนของพวกเราคงจะขาดคุณครูที่ดีและมีความสามารถไปอีกหนึ่งคน คุณครูได้สอนพวกหนูมาเกือบ4 ปีแล้ว พวกหนูชอบให้คุณครูสอนพละ เพราะว่าพวกหนูชอบเล่นกีฬา โดยเฉพาะวอลเลย์บอล ปิงปอง เปตอง พวกหนูขอกราบขอบพระคุณคุณครูด้วยหัวใจ หากพวกหนูทำสิ่งใดผิดพลาดไป หรือทำให้คุณครูไม่สบายใจ พวกหนูขอให้คุณครูให้อภัยพวกหนูด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ พวกหนูขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์หลวงพ่อบ้านแหลม และหลวงพ่อโตวัดตรีจินดาวัฒนาราม จงดลบันดาลให้คุณครูมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดตรีจินดาวัฒนาราม เมื่อรู้ว่าคุณครูมานพจะ early พวกหนูก็รู้สึกเสียใจ เปิดเทอมจะไม่เจอคุณครูมานพอีก คุณครูมานพสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนวิชาภาษาอังกฤษ พละ ตอนพวกหนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูมานพไม่สบายขาเจ็บต้องผ่าตัด พวกหนูรู้สึกเป็นห่วง พวกหนูรู้สึกสนุกที่ได้เรียนพละ ได้แข่งขันกีฬา ได้รางวัลต่างๆ มากมาย คุณครูมานพทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างให้พวกเรา คุณครูมานพออกแล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกหนูบ้าง คิดถึงพวกหนูบ้าง ถ้าหนูมีเรื่องจะปรึกษาหรือคิดถึงจะฝากคุณครูวันไปนะคะ สุดท้ายหนูขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้คุณครูมานพและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุยืน หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ
คุณครูครับ วันนี้คุณครูจะจากพวกผมไป ผมรู้สึกเสียใจมาก ไม่อยากให้คุณครูไปเลย พวกผมต้องขอขอบคุณคุณครู มากๆนะครับ ที่คุณครูได้ให้ความรู้แก่พวกเรา ทั้งยังจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมวันสำคัญๆ เช่น วันเด็ก ให้พวกเราได้เล่นสนุกสนาน และมีสุขภาพที่ดี คุณครูได้ฝึกกีฬาต่างๆ ไปแข่งขัน และได้รางวัลมากมาย สอนให้นักเรียนรู้จักอดออม และได้ทำอะไรอีกมากมาย ซึ่งผมว่าคุณครูจริงจังกับการทำงานเป็นแบบอย่างที่ดี คุณครูใจดี รักนักเรียน ผมก็รักคุณครูนะครับ คุณครูไปแล้ว อย่าลืมกลับมาหาพวกผมบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้คุณครูมานพมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดตรีจินดาวัฒนาราม หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หนูจะมาอำลาคุณครูบรรณพค่ะ คุณครูบรรณพจะเกษียณแล้วเหรอคะ หนูขอให้คุณครูโชคดี ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน หนูพูดออกจากใจของตัวหนูเอง และคุณครูตอนที่คุณครูสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูก็เจ็บขาต้องไปผ่าตัด หนูเสียใจมากที่คุณครูต้องหยุด หนูคิดถึงครูมาก หนูไม่อยากให้คุณครูเจ็บขา เพราะหนูอยากเรียนพละและอังกฤษ หนูจะไม่ลืมคำสอนของคุณครูที่คุณครูบอกหนูไว้ คุณครูสอนภาษาอังกฤษหนู หนูก็จะไม่ลืมคำสอนของหนู คุณครูสอนพละหนูก็จะไม่ลืมคำสอนของหนูเลย ของคุณครูเลย หนูดีใจมากที่คุณครูสอนหนูมาตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 หนูดีใจที่คุณครู ตอนนี้คุณครูก็ไม่เจ็บแล้ว หนูขอให้คุณครูโชคดี ที่คุณครูจะเกษียณแล้ว หนูไม่อยากให้คุณครูเจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลยค่ะ หนูเข้าใจที่คุณครูต้องเกษียณแล้ว หนูอยากให้คุณครูอยู่ต่อไป เพราะหนูอยากเรียนพละศึกษาอีกกับคุณครูบรรณพ หนูขอให้และหนูก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองคุณครูตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูพนพวันนี้คุณครูพนพจะออกไป หนูรู้สึกเสียใจที่คุณครูพนพจะออกไปค่ะ หนูรักคุณครูพนพมากค่ะ หนูไม่อยากให้คุณครูพนพออกไปค่ะ พวกหนูทุกคนรักคุณครูพนพมากค่ะ ไม่อยากให้คุณครูพนพเสีย ไม่อยากให้คุณครูพนพออกไป หนูรักคุณครูพนพมากค่ะ แล้ววันนี้หนูจะเชื่อฟังที่คุณครูพนพสอนอย่างดีค่ะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนทำตามที่คุณครูพนพสอนอย่างดี ให้คุณครูพนพมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนทำตามที่คุณครูพนพสอนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์